เสขิยวัตรต้นบัญญัติมารยาทไทย เรียบเรียงจากพระธรรมเทศนา พระเผด็จทตฺตชีโว หมวดที่หนึ่ง สารูป หมวดธรรมว่าด้วยมารยาทในการเข้าไปบ้านประชาชน ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็เกี่ยวกับการรักษารูปของเรา คือเรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวและกิริยามารยาทต่างๆ การนุ่งห่มของพระภิกษุ ท่านมีพระวินัยว่าอย่างนี้ ข้อหนึ่ง ข้อสอง พระภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักนุ่งจักห่มให้เรียบร้อย พระภิกษุมีวินัยไว้เลยว่าจะนุ่งจะห่มให้เรียบร้อย เอ๊ะ ต้องมาสอนกันด้วยหรือ เรื่องนุ่งเรื่องห่ม สอนสิ ถ้าใครนุ่งห่มเรียบร้อย ก็จะรอดตัว ไม่เป็นที่น่ารังเกียจของใคร แต่ถ้านุ่งห่มไม่เรียบร้อยแล้วก็ ภาษาพระท่านเรียกว่า นุ่งชั่ว ห่มชั่ว พอคำว่าชั่วมันเข้ามาในสิ่งอะไรแล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเข้าใกล้ทั้งนั้น ทำไม เพราะว่าพอนุ่งชั่วห่มชั่วเข้าน่ะ ตั้งแต่ทำให้ขวางหูขวางตา หรือไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นอันตรายต่อเพศตรงข้าม เดี๋ยวเถอะ นุ่งชั่วห่มชั่ว จะทำให้ยั่วกิเลสกาม แล้วก็กลายเป็นขุดบ่อล่อจระเข้ เดี๋ยวตัวเองจะเดือดร้อน พระภิกษุนุ่งอย่างไร พระภิกษุนุ่งสบง ถ้าจะให้เรียบร้อย ท่านบอกไว้ชัดว่า นุ่งแล้วให้ชายผ้าสบง ยาวครึ่งหน้าแข้ง คืออยู่ตรงกลางระหว่างหัวเข่ากับข้อเท้า แล้วจัดให้เรียบร้อย ขอบผ้าสบงไม่ให้ย้วยหน้าย้วยหลัง อย่างนี้เรียกว่านุ่งเรียบร้อย ถ้าฟังอย่างนี้พวกเราอาจจะยังนึกไม่ออก ลองนึกถึงเวลาอยู่บ้าน ที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ โดยเฉพาะคุณผู้หญิง จะตัดผ้าถุงก็ดี จะตัดกระโปรงก็ดี เอ ควรจะยาวแค่ไหน ถ้าบอกว่าให้ยาวครึ่งหน้าแข้ง หลายคนจะหน้าเบ้ อู้ฮู เชยแหลก แต่จริงๆ นั่นถูกต้องที่สุด ชุดมินิตลอดจนชุดที่ยกขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับ จากพ้นครึ่งหน้าแข้งขึ้นมา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่านุ่งชั่วทั้งหมด ทำไมล่ะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนี่มันล่อกิเลสกามนะลูกนะ มันขุดบ่อล่อจระเข้ เดี๋ยวเถอะจะถูกคาบเอาไป ยิ่งขาขาวๆน่ะ เจ้าจระเข้มันจ้องอยู่ เดี๋ยวโดนขย้ำเสร็จ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้ตัวเองปลอดภัยแล้วก็ พยายามเถอะ กระโปรงของเรา ผ้าถุงของเรา กางเกงของเรา ถ้าจะให้ปลอดภัยจริงๆ พยายามดึงลงมาให้ถึงครึ่งหน้าแข้งนะลูก ถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว มันจะกลายเป็นนุ่งชั่ว ขนาดพระภิกษุท่านยังต้องระวังเลย เคยนึกบ้างไหม ถ้าพระภิกษุท่านนุ่งสบง แค่หัวเข่านี่นะ จะเป็นยังไง ขนาดพระภิกษุท่านเป็นผู้ชาย นุ่งสบงแค่หัวเข่านี่ ดูเผินๆก็ไม่น่าเสียหาย แต่ว่าจริงๆแล้วเสียหาย เพราะมันน่าทุเรศ โธ่เอ้ย ขนหน้าแข้งยาวเป็นคืบเชียว มันออกไปในลักษณะน่ารังเกียจ นี่ผู้ชาย แต่ของผู้หญิงมันไม่ใช่น่ารังเกียจ บางคนก็น่ารังเกียจเหมือนกัน ก็ขาลีบๆ อย่าวิจารณ์เลยนะ แล้วยังอุตส่าห์นุ่งมินิ นุ่งไมโคร โธ่เอ้ย มันไปไม่ไหว แต่เอาแหละ ขาสวยๆ ไปนุ่งเข้า นั่นยั่วยุกามารมณ์ นั่นขุดบ่อล่อจระเข้ บางทียังแปลกใจว่า เออ ออกมาจากบ้านได้เป็นวันๆนี่ ไม่โดนปล้ำเสียกลางทาง มันหลุดปากจระเข้เข้ามาได้ยังไงนี่ กลับบ้านไปดูซะ กระโปรงของเรา กางเกงของเราน่ะ ที่ยังไม่ถึงครึ่งหน้าแข้งน่ะ พยายามดึงลงมาให้ถึงเถอะ บางคนอาจจะค้อน แล้วประชดว่าให้หลวงพ่อเชยไปองค์เดียวเถอะ อย่ามาดึงหนูไปเชยไปด้วยเลย ชักไม่ถูกใจ แต่ลูกเอ้ย นี่มันถูกต้องนะ ถูกต้องที่สุด กลับไปทำให้ดี ถ้าไม่งั้นจะเกิดอันตรายขึ้นมา จะหาว่าหลวงพ่อไม่เตือน ลูกเอ้ย นุ่งสั้นๆน่ะ มันล่อแหลมนะ อย่าไปนุ่งเลย มันอันตราย พระภิกษุเป็นผู้ชาย ท่านยังต้องนุ่งสบงครึ่งหน้าแข้งเลย ไม่งั้น ถ้าหลวงพ่อหลวงพี่ นุ่งสบงมินิ นุ่งไมโครเข้า ก็คงได้ตาเหลือกกันบ้าง การห่ม สำหรับธรรมเนียมการห่มจีวรของพระภิกษุนี้อีกเหมือนกัน ถ้ายาวเกินไปแล้วมันจะกรอมเท้า ลากโคลน ถ้าสั้นเกินไปก็ไม่สวย การห่มของพระภิกษุยังมีธรรมเนียมอีก เคยมีผู้ใหญ่มาถาม บอกว่าน้องเขามาถามว่า เอ๊ะ พระไทยนี่มีหลายก๊กหลายเหล่าเหลือเกิน คือบางองค์ก็ห่มคลุมไหล่เดียว ปล่อยไหล่อีกข้างโชว์ บางองค์ก็ห่มคลุมหมดสองไหล่ บางองค์ห่มคลุมไหล่ข้างเดียว แล้วมีผ้ารัดอก นี่ชุดอะไร นิกายไหน เด็กไม่รู้แกถาม แล้วผู้ใหญ่มาวัดเป็นปีๆ ตอบแกไม่ได้อีก หลวงพ่อก็เพิ่งรู้นี่แหละว่า ผู้ใหญ่ก็ไม่รู้เหมือนกัน การห่มจีวรของพระภิกษุมีหลายแบบ แต่ละแบบใช้ในโอกาสต่างๆกัน ไม่เกี่ยวกับนิกายหรือยุคสมัยใดๆทั้งสิ้น แบบที่หนึ่ง เรียกว่า ห่มลดไหล่ เป็นการห่มนอกพิธีการขณะอยู่ในวัด ถือเหมือนว่าอยู่บ้านตนเองก็ห่มพอสบายๆ คือห่มให้คลุมไหล่ซ้าย แขนซ้าย จนถึงข้อศอก ถ้าห่มคลุมหมดทั้งสองไหล่ เดี๋ยวจะร้อนไป จึงปล่อยให้ได้ลมสักหน่อยทางด้านขวา และเผื่อหยิบจับข้าวของอะไรจะได้ถนัด อย่างที่หลวงพ่อห่มอยู่ขณะนี้ ห่มอย่างนี้บางทีก็เรียก ห่มเฉวียงบ่า ถ้าเปรียบกับฆราวาส การห่มลดไหล่ก็เสมือนกับการแต่งตัวชุดอยู่บ้าน คือนุ่งห่มแบบหลวมๆ ยืนเดินนั่งนอนจะได้สบายๆ ทำงานก็คล่องตัว แบบที่สอง เรียกว่าห่มคลุม คือต้องห่มคลุมให้มิดหมดทั้งสองไหล่ คลุมจนกระทั่งไม่เห็นหลุมคอ หรือไหปลาร้าของเรา ถ้าปล่อยให้เห็นโผล่ออกมาเมื่อไร ก็ถือว่าห่มไม่เรียบร้อย ยิ่งกว่านั้นยังต้องจีบม้วนเก็บชายให้เรียบร้อย ไม่ใช่สักแต่ว่าพันๆเอา การห่มคลุมใช้ในโอกาสที่ออกไปนอกวัด แบบที่สาม เรียกว่าห่มดอง เป็นการห่มที่รัดกุมทะมัดทะแมงมาก คือห่มคลุมไหล่ซ้ายจนมาถึงปลายข้อศอก เปิดแขนขวา โดยปลายจีวรอยู่ใต้รักแร้ แล้วพาดทับไหล่ซ้าย ซึ่งมีผ้าสังฆาติพาดเฉวียงลงมาที่กลางอก ทับไหล่ซ้ายอีกทีหนึ่ง และผ้ารัดอก รัดอยู่เหนือเอว ผูกขวาทับซ้าย และม้วนเป็นดอกบัว ใช้ห่มขณะประกอบพิธีกรรมของสงฆ์ภายในวัด เช่นในพิธีบวช ฟังสวดพระปาติโมกข์ เป็นต้น และในพระวินัยก็กำหนดให้พระธุดงค์ห่มจีวรแบบห่มดอง การห่มจีวรขณะอยู่วัด แม้ห่มคลุมไหล่ข้างเดียว ถือความสะดวกสบายพอสมควร ถึงอย่างนั้นก็ต้องให้เรียบร้อย ไม่ปล่อยให้ย้วยหน้า ย้วยหลัง คือให้ชายจีวรที่ห่มต่ำกว่าชายสบงที่นุ่งเล็กน้อย และไม่ห่มเสียยาวย้วยลงไปลากดิน ไม่สั้นเตอะเตอะลอยเริดขึ้นมาจนเห็นสบง โดยย่อการนุ่งเบื้องบนจะต้องปิดสะดือ เบื้องล่างจะต้องปิดเข่าลงมาครึ่งแข้ง การห่มต้องทำมุมผ้าทั้งสองให้เสมอกัน และต้องไม่ปล่อยให้ผ้าเลื้อยหน้าเลื้อยหลัง จากธรรมเนียมของพระภิกษุ ภิกษุณี แล้วกลายมาเป็นธรรมเนียมการนุ่งผ้าถุงของหญิงไทย ตั้งแต่โบราณมาล้วนนุ่งกันครึ่งหน้าแข้งทั้งนั้น เพราะฉะนั้นคดีข่มขืนในสมัยปู่ย่าตายายเราจึงไม่ค่อยมี คนเราเริ่มเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่อายุ สิบห้าถึงสิบหก ปีเรื่อยมา เมื่อเริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ควรพยายามนุ่งห่มให้สุภาพตามพระภิกษุ แม้เด็กเล็กๆก็เช่นกัน โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงจะให้มานุ่งกระโปรงสั้นๆ ฟู่ๆฟ้าๆ เพราะคิดว่าคงไม่เป็นไร ก็ขอเตือนว่าไม่สมควร เพราะเฉพาะนิสัยชอบนุ่งชั่วห่มชั่ว และเหมือนกับช่วยเร่งให้เด็กโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วเกินวัย การเร่งให้เด็กมีร่างกายเติบโต สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนั้นดีแล้ว แต่การเร่งให้เกิดความรู้สึกเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วๆกลับไม่ดี ก่อนจะอธิบายสาเหตุขอเท้าความหลังประกอบสักหน่อย หลวงพ่อเกิดและโตในชนบท สมัยนั้นน้ำก๊อกน้ำประปาไม่มีใช้ จะอาบน้ำแต่ละทีก็ต้องอาบน้ำแม่น้ำ ขออภัยเถอะ ถอดเสื้อถอดกางเกงได้ก็กระโดดลงน้ำ เล่นกันตูมตูมสนุกดี อย่างที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เราเห็นกันทุกวันนี้แหละ แก้ผ้ากระโดดกันมาจนกระทั่งอายุ สิบสี่ ปีแน่ พอเริ่มจะเข้าอายุ สิบห้า ชักอาย จึงนุ่งผ้าขาวลงมาเล่นน้ำ เท่านั้นแหละได้เรื่อง คุณป้าท่านผ่านมาเห็นเข้า ท่านร้องเอะอะขึ้นมาทีเดียว ท่านว่า โอ๊ย ไอเด็กเดี๋ยวนี้ ทำไมมันเป็นหนุ่มเป็นสาวกันเร็วจัง ดัดจริตกันเหลือเกิน ตอนป้าอายุ สิบแปด สิบเก้า ยังวิ่งแก้ผ้าเล่นกันเป็นหมู่ โดดน้ำกันตูมตูม ไม่เห็นต้องวุ่นวายเรื่องผ้าเรื่องผ่อน เรานุ่งผ้าเล่นน้ำ กลับถูกหาว่าดัดจริตเสียนี่ ฟังคุณป้าพูดตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไร ต่อมาก่อนจะบวช ได้อ่านบันทึกของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ครั้งเสด็จภาคใต้ พบข้อความทำนองเดียวกับที่ป้าพูดเข้าอีก ท่านบันทึกว่า นั่งเรือไปภาคใต้ ตรวจตามจังหวัดต่างๆ ได้พบว่าในชนบทหลายๆแห่ง เด็กๆ ทั้งหญิงทั้งชาย อายุตั้งแต่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปีแล้ว ยังแก้ผ้าเล่นตีจับกันบ้าง เล่นตากระฉูดกันบ้าง เห็นแล้วก็รู้สึกแปลกตาดี ครั้นใกล้ๆจะบวช พอพลิกพระไตรปิฎกดู พบข้อความตอนหนึ่งบอกว่า นับตั้งแต่พระพุทธองค์ทรงปรินิพพานไปแล้ว ทุกๆหนึ่งร้อยปี อายุมนุษย์จะลดลงหนึ่งปี อายุเฉลี่ยของมนุษย์ในสมัยพุทธกาลนั้น หนึ่งร้อยปีจึงจะตาย เพราะฉะนั้นพุทธศักราชหนึ่งร้อย อายุคนจะลดลงเหลือ เก้าสิบเก้า ปี พุทธศักราชสองร้อย จะลดลงเหลือ เก้าสิบแปด ปี พุทธศักราชสองพัน อายุเฉลี่ยของคนทั้งโลก ก็จะลดเหลือ แปดสิบ ปี พุทธศักราชสองพันห้าร้อย อายุเฉลี่ยก็จะเหลือ เจ็ดสิบห้า ปี นี่เราอยู่ช่วงอายุเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า ปี ต่อไปก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ จนในที่สุด อายุของมนุษย์ทั้งโลก โดยเฉลี่ยก็จะเหลือเพียง สิบ ปี เป็นอย่างมาก คือมีอายุพอๆกับหมูหมากาไก่ เมื่อถึงยุคนั้น มนุษย์จะมีสภาพคล้ายสัตว์ เป็นกลียุค พ่อแม่ก็จะฆ่ากันได้ ลูกก็ฆ่าพ่อได้ พ่อก็ฆ่าลูกได้ จับพลัดจับผลู ลูกก็อาจจะไปคว้าแม่มาทำเมีย พ่อหันไปหันมา ก็ไปคว้าเอาลูกสาวตัวเองทำเมียเข้าอีก ว่ากันให้กลัดกลุ้มไปหมด พออ่านถึงตรงนี้ก็เริ่มสะดุ้งใจ ทำไมล่ะ คิดดูนะ คนเราอายุเฉลี่ยทั้งโลกเพียงสิบปีน่ะ จะเป็นหนุ่มเป็นสาวกันเมื่อไร แน่นอน อายุแค่ สองถึงสาม ขวบ ก็เป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว พวกผู้ชายพอสองขวบก็อ้อนพ่อแล้ว พ่อกินเหล้ากันเถอะ พ่ออยากจะมีเมีย พวกผู้หญิงก็กระซิบแม่ แม่หนูเหงาเหลือเกิน อยากจะมีสามี แล้วเป็นยังไง จะเอาเวลาที่ไหนไปศึกษาธรรมะ จะเอาอะไรเป็นหลักพิจารณาว่า อะไรถูก อะไรผิด อะไรควร อะไรไม่ควร พอโตขึ้นมาปั๊บ ก็คิดแต่จะสืบพันธุ์ มีลูกมีหลาน ไม่ต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน ให้ศึกษาธรรมะก็ไม่เอา วันๆรู้จักแต่เรื่องทำมาหากินกับสืบพันธุ์ ไม่ต้องดูอื่นไกล เทียบเคียงเอาจากเพื่อนรุ่นเดียวกับเรานี่แหละ เพื่อนบางคนอายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีก็แต่งงานแล้ว แต่บางคนไปแต่งงานเมื่ออายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีโน่น ผลที่ได้รับต่างกันอย่างไร คนที่แต่งงานเมื่ออายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีน่ะ พอแต่งปุ๊บก็แบกภาระครอบครัวอานไปเลย พูดง่ายๆ มุ่งแต่เรื่องทำมาหากิน หน้าดำคร่ำเครียด โอกาสที่จะศึกษาธรรมะไม่มี ส่วนพวกที่รอไปแต่งงานอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี พวกนี้มีเวลาพอ มีโอกาสได้ศึกษาธรรมะไปด้วย โอกาสเจริญก้าวหน้าจึงมีมาก ฉะนั้นเรื่องวิชาการเร่งให้โตเร็วมากเท่าไรก็ยิ่งดีเท่านั้น แต่ความเป็นหนุ่มเป็นสาว อย่าเร่งให้มันโตเร็วนัก เพราะถ้าเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็ว ความขนขวายที่จะศึกษาธรรมะก็หมดไป มีแต่จะหาคู่ครอง แล้วธรรมะก็มีแต่จะสูญไปจากโลกนี้ มีแต่อธรรมเข้ามาครอง เพราะฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่ที่ยังเลี้ยงลูกเล็กๆ หาทางเถอะว่า ทำยังไงถึงจะให้ลูกเป็นหนุ่มเป็นสาวช้า แต่ว่าให้ก้าวหน้าทางวิชาการมากๆ ถ้าทำได้อย่างนี้ ลูกก็จะเจริญก้าวหน้าเป็นลูกแก้ว ไม่อย่างนั้นก็เหมือนกับแกล้งฆ่าลูก ทำยังไงจะให้ลูกหญิงลูกชายเป็นหนุ่มเป็นสาวช้า วิธีง่ายๆก็คือ เอาใจใส่เรื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มของลูกให้มากๆ อย่าตามใจลูกนัก เพื่อความถูกต้อง เพื่อความเจริญด้านจิตใจ เลือกแบบให้สุภาพ สอนให้นุ่งห่มให้เรียบร้อยเข้าไว้ อะไรที่จะเร่งให้ลูกมีความรู้สึกเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็ว ต้องรีบกำจัดเสีย แล้วนั่นแหละ ลูกจึงจะเอาตัวรอดได้ เป็นความชื่นอกชื่นใจของเรา ตราบเท่าวัยชรา